ใช้เทคโนโลยี
ให้โปร่งใส
เราร่วมใจ
ขจัดภัยโกง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา
คนสร้างเรื่องฟิล์ม
คนสร้างเรื่องฟิล์ม
เป็นนักเรียนโรงเรียนกาญจนดิษฐ์อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพรค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอติการประดิษฐ์มนทำหน้าที่เป็นผู้คิดบทและเขียน storyboard ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพอดีฉิมเรือง เป็นผู้กำกับค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชยาแดงรอดทำหน้าที่กำกับภาพค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอภิรักษ์อินยิ้มทำหน้าที่เป็นตากล้องครับผม
ค่ะสำหรับเรื่องย่อและแนวคิดนะคะ จากหัวข้อเรื่องถอดรหัสขจัดโกง ทางทีมของเราได้นำเสนอผ่านเรื่อง Fighting ต้องสู้ค่ะ โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการไม่ทนต่อการทุจริตในสังคม โดยเฉพาะในโรงเรียนไม่ใช่แค่นักเรียนนะคะ แต่ยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนนักเรียนสู่คุณครู ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการศึกษานั่นเองค่ะ โดยทางทีมงานของเรานะคะ ได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการเฝ้าระวังและการตรวจสอบ และเผยให้เห็นถึงผลที่จะตามมานั่นเองค่ะ
ค่ะในส่วนของ Storyboard นะคะ โดยก่อนที่จะมีการเขียน Storyboard ก็จะมีการวาง location ต่างๆ ภายในหนังทั้งหมด มีการกำหนดแสง และระยะเวลาในการถ่ายทำเพื่อให้เข้าถึงอารมณ์ของหนังมากที่สุด โดยจะมีการวาด Storyboard เพื่อให้ง่ายต่อการกำกับภาพและเห็นภาพรวมของหนังทั้งหมดค่ะ
ในส่วนเทคนิคการถ่ายทำนะครับผมหนังเรื่องนี้เนี่ยจะมีการใช้มุมภาพแบบ close up เพื่อเป็นการให้เข้าถึงอารมณ์ การถูกกดดันและการบีบคั้น โทนสีของภาพเนี่ยจะใช้การ drop สีนะครับผมเพื่อให้เข้าถึงอารมณ์มากยิ่งขึ้น
และสำหรับข้อคิดของหนังเรื่องนี้นะคะ จะเป็นการถอดรหัสบทเรียนของเรื่องราวทั้งหมดที่พวกเราค้นพบและอยากนำเสนอบทเรียนค่ะ โดยบทที่ใช้ในการดำเนินหนังมีดังนี้ บทที่ 1 จุดเริ่มต้น บทที่ 2 การค้นพบเส้นทาง บทที่ 3 การเผชิญหน้ากับความจริง และบทที่ 4 คือการยอมรับความจริงค่ะ โดยทุกๆ บทเนี่ยจะสะท้อนให้เห็นถึงผู้ถูกกระทำผู้กระทำและสังคมรอบข้าง โดยแฝงถึงข้อคิดและผลที่ตามติดมาด้วยค่ะ
พวกเราคนสร้างเรื่องฟิล์ม ขอฝากภาพยนตร์สั้นเรื่อง Fighting ต้องสู้ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ